สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอน คลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมรถรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในรุ่น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า สี่ ประตูยกสูงนะครับ เกรด แอล ดี เอ นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการใส่แม็กเพิ่มเติมนะครับจากแม็กเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นแม็กขอบสิบแปด ลายใบพัดแบบนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับคันนี้นะครับลูกค้าออกรถเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็น สี่ ประตูนะครับยกสูงแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจหรือมองหารุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางต่างๆของผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพารับชมนะครับว่า สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ยกสูงคันนี้นะครับมีออปชันอะไรที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ครับและนี่นะครับคือ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับหรือ สี่ ประตูยกสูงนะครับเกรด แอล ดี เอ สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ผมภาพรับชมนะครับด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ที่กันชนด้านล่าง ตัว แอล ดี เอ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบธรรมดานะครับ กระจังหน้าโครเมียม นี่นะครับ ชุดกันชนหน้าของตัวยกสูงนะครับ จะไม่เหมือนตัวเตี้ยนะครับ โลโก้ Highlander กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้า ใน แอล ดี เอ จะไม่มีพับไฟฟ้ามาให้นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ แอล อี ดี มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งสี่ประตูเลยนะครับ บันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงาน สำหรับคันนี้นะครับ เป็นสีเงินเซอร์เมดหรือสีเทานั่นเอง แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกเลยนะครับ พร้อมล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ ลายใบพัด พร้อมน็อตล้อดุมล้อและคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดงทั้งชุด มาพร้อมยางซูแม็กนะครับ ขนาด สองห้าห้า หกสิบ ขอบสิบแปด คันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ ล้อหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นขนาดเดียวกันเลย ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ จะติดตั้งอยู่บนหัวเก๋ง เป็น แอล อี ดี นะครับ โคมไฟท้ายนะครับ จะเป็น แอล อี ดี ไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ แต่ไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มด้านใน ยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ ไฟถอยหลังอยู่ด้านล่าง กันชนท้ายครับ built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ โลโก้ ดี ดี ไอ เป็นเครื่องยนต์นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมพร้อม built-in กล้องมองหลังนะครับ ด้านท้ายประมาณนี้ครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใส่แม็กเดียวก็สวยแล้วนะครับสำหรับยกสูง ลูกค้าท่านใดมองหาสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับสำหรับคันนี้เลยลูกค้าออกรถเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับได้แบบนี้เลยนะครับ ด้านนอกก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในกันนะครับ สำหรับภายในนะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ยกสูงคันนี้ ปกตินะครับเท้าแขนตรงนี้เป็นผ้านะครับแต่ลูกค้าทำการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมเป็นสีดำนะครับเดินตะเข็บสีแดงแบบนี้ แถมตู้สีดำนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นี่ครับมีเปิดออโต้อยู่ในส่วนของคนขับนะครับจะเป็นกระจกเปิดออโต้ นี่ครับติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับทั้งคัน นี่นะครับเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บสีแดง ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังนะครับ สำหรับเกรด แอล ดี เอ ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ มีล็อกกับปลดล็อกนะครับ มีมาให้สองดอกนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบธรรมดา พร้อมมัลติฟังก์ชันในฝั่งซ้าย นะครับก็มี ไฟเลี้ยวนะครับก้านปัดน้ำฝนนะครับอยู่ด้านหลัง ส่วนมาตรวัดจะเป็นแบบธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เมื่อเวลาสตาร์ทหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับเมื่อเวลาสตาร์ทแล้วก็จะ ขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเกรด แอล ดี เอ แล้วก็จะมี นี่ครับ หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับตัวนี้ สวิตช์ควบคุมแอร์ ข้างล่างก็ไว้ชาร์จนะครับ เกียร์เดินหน้าหก speed นะครับ พร้อมเกียร์ถอยหลัง นะครับเดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อน นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ คอนโซลก็ประมาณนี้เลยฝั่งคนนั่งก็ประมาณนี้ครับเป็นสีเงินนะครับตัดกับสีดำ ก็เพิ่มความหรูหรานะครับ สำหรับรถยกสูง ด้านหลังก็เช่นกันนะครับเปลี่ยนเป็นหนังให้ทั้งหมดเลย คอนโซลกลางในแถวหลังนะครับก็มีช่องชาร์จแบตมาให้ ยู เอส บี นะครับ แต่สำหรับเกรด แอล ดี เอ ก็จะไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับจะมีในเกรด Z ขึ้นไปนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการแอร์หลังก็ ต้องถอยเกรด Z ขึ้นไปนะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับลูกค้าท่านใดอยากเห็นของจริงก็ สามารถติดต่อเข้ามานะครับเข้ามาชมรถของจริงก่อนได้นะครับ ของเรามีรถทุกรุ่น ทุกแบบนะครับสำหรับ อีซูซุ เข้ามาชมตัวจริงก่อนไม่ว่าจะเป็นสีอื่นๆนะครับมีให้เลือกหลายสีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ดี ดี ไอ Blue Power Gen สอง นะครับตัวนี้จะเพิ่มความประหยัดน้ำมันและความทนทานความแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ อีซูซุ เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นะครับนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เน้นประหยัดน้ำมันนะครับแนะนำเลยนะครับรุ่นนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน หรือจะเอาไป modify ได้นะครับก็แรงขึ้นนะครับ แล้วแต่การใช้งานเลย นี่นะครับหน้าตาเครื่องยนต์ก็เป็นประมาณนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันนี้นะครับออกรถเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สี่ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ พร้อมล้อแม็กขอบสิบแปดแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมองหาอยู่ติดต่อมาได้ครับ Facebook ชื่อ อีซูซุบางบอนนะครับ หรือว่า YouTube ช่องนี้ อีซูซุบางบอนเซลแมน หรือเบอร์โทร และไลน์นะครับที่ขึ้นไว้ให้ในช่องติดต่อนะครับ สามารถเข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าจองรุ่นนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ใครมองหาอยู่อยากมีรถใช้ก่อนสงกรานต์ รีบทำเรื่องนิดนึงนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ